ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Leverpostej นะคะ หรือว่าตับบดนะคะของประเทศเดนมาร์กเขาเนาะ อันนี้ก็เริ่มต้นด้วยการกวนแป้งนะคะ แป้ง 200 กรัมนะคะ แล้วก็นมนะคะ นมที่ผสมกับน้ำเห็ดแชมปิญองเนาะ 1,500 มิลลิลิตรนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมากวนนะคะ กวนแป้งนะคะ เราจะกวนไปเรื่อยๆจนแป้ง เดือดปุดๆเนาะ เราก็จะไม่ให้เดือดมากข้นมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนแป้งเดือดแล้วดีกว่านะ สังเกตแป้งก็เริ่มข้นแล้วนะคะ แป้งก็เริ่มที่จะข้นได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันข้นกว่านี้นิดนึงนะคะ กวนเรื่อยๆนะคะ ต้องกวนเรื่อยๆค่ะ ไม่ให้หยุดเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะ ไหม้ก้นเนาะ เราก็ต้องกวนแป้งให้ได้ที่นะคะ กวนเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ สังเกตนะคะ แป้งก็จะเริ่มเหนียว ได้ที่แล้วนะคะ น่าจะได้แล้วนะคะ อันนี้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ให้ข้นมาก เพราะถ้าข้นมากแล้วแป้งมันจะจับกันเป็นก้อนนะคะ เราก็จะเอาแค่นี้พอ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ โอเค เราก็พักไว้นะคะ แล้วเราก็พักแป้งทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราก็จะไปทำส่วนผสมอย่างอื่นต่อนะคะ ค่ะ เราก็มาดูส่วนผสมของ Leverpostej นะคะ หรือว่าตับบดนั่นเองนะคะ เป็นอาหารของทางประเทศเดนมาร์กเขานะคะ อันนี้ก็ส่วนผสมก็จะมีนะคะ นี่เลยนะคะ ตับหมูนะคะ ตับหมูหั่นเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะเตรียมบดนะคะ ค่ะ ตับหมู 1 กิโลครึ่งนะคะ 1.5 กิโลนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ 3 หัวนะคะ หัวใหญ่ 3 หัวนะคะ แล้วก็จะมี เห็ดแชมปิญองนะคะ ซึ่งเป็นเห็ดกระป๋องนะคะ แล้วก็เอาน้ำออก แล้วก็เหลือแต่อันนี้นะคะ แล้วก็ไข่ไก่ 6 ฟองนะคะ แล้วก็มีมันหมูนะคะ มันหมูนี่ 700 กรัมนะคะ ซึ่งเราจะเอาของทั้งหมดนี้นะคะ ลงไป ปั่นนะคะ ปั่นรวมกันนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เป็นตับบดนะเนาะ โอเค เราจะไปบด ไม่ใช่ไปปั่นเนาะ เขาเรียกว่าไปบดค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา ส่วนผสมพวกนี้นะคะ ไปบดนะคะ รวมกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะบดตับก่อนนะคะ บดตับเสร็จแล้วก็จะบด อย่างอื่นต่อนะคะ โอเคค่ะ ก็บดไปเรื่อยๆค่ะ บดไปจนกว่า ก็ลงทรายได้เลย ในการทำ liver stein นะคะ liver stein นะคะมันก็จะใช้เวลานิดนึงอะเนาะเพราะว่ามันต้องบด ตัดบดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาบดตามด้วยนี่นะคะ มันหมู บดมันหมูนะคะ บดมันหมูตามลงไปเลยนะคะมันหมูอาจจะบดยากนิดนึงอะเนาะเพราะว่า ค่อนข้างจะ เหนียวหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้อุปกรณ์ช่วยในการบด มันหมู เราจะใช้อุปกรณ์ช่วยในการบด เพราะว่ามันหมูก็ค่อนข้างบดยากนะคะ แล้วก็ แย่ลงไป ค่ะเราก็ตามด้วยนี่นะคะหอมหัวใหญ่นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ก็จะบดทุกอย่างนะคะบดทุกอย่างเพื่อที่จะได้ละเอียดแล้วก็เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาส่วนผสมอีกทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเห็ดหอมนะคะไม่ใช่เห็ดแชมเปญยังนะคะ ก็บด เห็ดแชมเปญยังนะคะ บดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะ มาคนให้เข้ากันเนาะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ก็คือผสมให้เข้ากันเพื่อที่จะไปบดอีกรอบนึงอะนะคะ จะบดทั้งหมดใน3รอบนะคะเพื่อนๆ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะบดรอบที่2แล้วนะคะ อันนี้รอบที่2ก็จะบดนะคะ ค่ะ ใส่เลย ค่ะเราก็จะบดไปเรื่อยๆนะคะนี่บดรอบที่2นะคะบดไปเรื่อยๆ จนหมดนะคะ ทั้งหมดเราบด3รอบนะคะนี่รอบที่2ที่จะบดนะคะ บดไปเรื่อยๆ ค่ะนี่ก็บดรอบ2แล้วนะคะ อันนี้คือรอบที่2นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะบดอีก1รอบนะคะ ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายนะคะ ค่ะ ก็มาทำการบดอีกรอบที่3เลยนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นรอบสุดท้ายที่บดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็ได้แล้วนะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็นบดรอบที่3แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ ก็ปรุงรสด้วยนี่เลยนะคะ เกลือนะคะ เกลือจริงๆ Boomy Boom ใส่ไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่า คือลืมถ่าย อันนี้ใส่ให้เป็น ดูพอเป็นพิธีนะคะ คือใส่ไปแล้วลืมค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะรสดีนะคะรสดีนี่ก็ขาดไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ โอเค อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มนะ เพราะว่าใส่เกลือไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็พริกไทยนะคะ ค่ะ พริกไทย ก็จะปรุงรสด้วยพริกไทยชอบก็ใส่ไปเยอะๆเลย โอเค นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ใส่ได้ อันนี้ไม่ได้จำกัดนะคะ ใครชอบรสดีเยอะก็ใส่รสดีเยอะ ใครชอบใส่เกลือเยอะก็ใส่เกลือเยอะได้ ใส่พริกไทยเยอะได้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ นี่ไข่ไก่ ใส่ไข่ไปเลยนะคะ ค่ะ ไข่6ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมา กวนให้เข้ากันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เปิดเลย ลืมผ่อน <laughs> ต้องผ่อนก่อนนะคะ เร็วไปนะคะ เดี๋ยวมันจะหกนะคะ แค่นี้ก่อนพอค่ะ เพราะว่าถ้าสปีดแรงไปเดี๋ยวมัน จะหกนะคะ ก็ค่อยๆกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วเราก็จะใส่แป้งนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งที่เรากวนไว้นี่เลยนะคะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ แป้งที่เรากวนไว้นะคะ ก็จะมีแป้งกับนมที่เรากวนไว้นะคะ เพื่อนๆก็เทใส่ไปเลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เกือบเต็มอ่างเลยนะ เยอะเหมือนกันนะคะ รอบนี้ ค่ะ ใส่ไปให้หม ดนะคะ เสียดายนะคะ แป้งที่เราใช้นี่ก็เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะเพื่อนๆ แป้งอเนกประสงค์นะคะ 200 กรัมนะคะ แล้วก็นมที่ผสมกับน้ำ เห็ดแชมปิญองที่อยู่ในกระป๋องนะคะ ก็ 1,100 ไอ้ 1,500 มิลลิลิตรนะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เดี๋ยวลดหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหกค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ ถ้ามันช้าไปเราก็เพิ่มสปีดได้นะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะ ทำการตีทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะมาใส่พิมพ์นะคะ เพื่อที่จะอบนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตักใส่ ถ้วยโฟมแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะอบนะคะ อบ เราต้องใส่น้ำด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้องใส่น้ำสักหน่อยนึงอะเนาะ รองตรงนี้นะคะ อบน้ำนะคะ อบประมาณ 45 นาทีนะคะ ไฟ 180 องศานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมารอดูตอนสุกนะคะ ว่ายังไงเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตับบดนะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ Leverpostej นะคะ by Boomy Boom นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ 3 ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ หน้าก็จะ ไม่ไหม้นิดนึง แต่ก็น่าทานนะคะ <laughs> เขาชอบหน้าเกรียมๆแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Boomy Boom ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ